สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตามกด
ในที่สุด
Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ
เราก็ ถูกต้มให้มาซื้อ
พี่น้องเพิ่นยันเพิ่นยันในลื่นเซบีครับ
ที่ ที่ซื้อเอาไว้สำรองเพราะว่า
แน่
เพราะว่าตอนนี้เรามีอยู่สามเครือข่าย
สามเครื่องแล้วนะ
สามเครื่อง แต่ทีนี้เราจะซื้ออีก
เครื่องที่สี่
เครือข่ายหนึ่งไว้ใช้ก็ว่าบางบางวันเราวัตถุพอไม่มีสัญญาณ
อ่า
ค่ะ
อ่า
AS
เออ่าทรูไม่มีสัญญาณ
อ่าโทรไม่มีสัญญาณ
แต่ดีแทคจวดจวดจวด
เอา
ทีนี้เราก็จะปัดใส่ดีแทคไว้ เฉยๆนี่แหละ ซื้อไว้ใส่ซิมเฉย
โอ
เอาไว้ติดต่อกับพี่น้อง
ๆ
้
ง่ายๆ
แมนเพราะว่าพี่น้องจะได้เห็น
คลิป
ภาพสวยงาม
จะได้เห็นคลิป
อืม
เอ้า เราเริ่มกันเลย อันนี้เขาเรียกอะไรนี่
iPhone 15 Plus ค่ะ
iPhone 15
ป๊า
พัดราคาอยู่ที่
สามหมื่นแปดพันเก้าร้อยค่ะ
ช
พุ่นินะ
วๆเราเราเราซื้อเราซื้อไว้รอ
ชิวๆพุ่นวะ
iPhone 16
ครับ
ค่ะ
พี่น้อง
เราเราก็จะแกะได้ใช่ไหม
บ่แม่นว่าเพิ่นตั๋วเซบีมาซื้อโทรศัพท์เด้ครับ ความจริงเพิ่นตั้งใจมาซื้อโทรศัพท์เอง
บอแมนดอก เห็นหน้าแม่ค้าละใจอ่อนลิตนมัน
แม่ให้เบิ่งหน้าแม่ค้ามึงดู
จ้าแม่นค่ะ แต่ละโตน
อื
จะได้มีเงินไปกินข้าวเลี้ยงลูกน้องมื้อแลงนี่ล่ะค่
ม โอ
อุ้ยเห็น้
ะ
ย
แต่ชนแก้ว
เตี้ยอืม
แม่ค้าก็
โอ้ อันนี้จอใหญ่ไหมเนี่ย
แม่ค้าก็ขี้เมาติแม่ค่ะ
จอใหญ่ค่ะเท่ากับ iPhone 15
ครับ
โอ
15 Pro Max เลยค่ะ
้
พี่น้องครับ ฝากเด้อนี่เด้อ
ทำอะไรให้มั่ง
ร้านขอนแก่นโมบายครับผู้ใดอยากซื้อโทรศัพท์นะครับ
ใส่เคสใส่อะไรให้ด้วยนะ
แบบสดแบบผ่อนซื้อได้เมิดทุกเงื่อนไขครับ
อันนี้ก็ผ่อน
อะไรค่ะ
ไปหาวาพรจังไหนสื่อสด
เจ้าของซื้อสดกับว่าผ่อนเนาะคนหน้าแข้งกับบ่
อันนี้ของใคร
บ่ล่วง
อันนี้ของใครนี่
ของเจ้าตัว
เอาตี
จ้า
นี่เด้ใครอยากได้ iPhone เนี่ยมันโหลดอยู่นี่
อันนี้ย้ายให้ขนย้ายข้อมูลเครื่องไหน
ฮะ ไม่ย้ายอะไรเลยไม่ต้องทำอะไร
ไม่ต้องทำอะไรเนาะ
อันนี้เป็นเครื่องฟรี
เลยโหลด โหลด YouTube โหลดโหลดอะไรมาให้ไว้
เอาไว้เห็นงานเพิ่นอย่างเดียว
เอาไว้ทำงานอย่างเดียว
พี่น้องครับ มาที่นี่บริการทุกระดับประทับใจครับแม่ค้า
ติดฟิล์มใส่เคสให้พร้อม
แม่ค้าลูกน้องเพิ่นมีแต่คนงามๆเพิ่นเด้พี่เจ้าของร้านก็สวย
ค่ะ
สวยไหม
คุณ
ยินดีให้
โอ้แต่มัน
เหมียว
บริการค่ะ
แต่มันเบากว่าไอ้นั่นเนาะ
มันเบา เบา
มัน
เบาสบาย
ใส่ใส่ใส่ซิมให้ด้วยนะ
ผ้าไง
เอาซิมแล้วก็คลิกทีเดียว
ใช่กับ 15 Pro Max เลย
มันสวยอยู่นะ
บ่ธรรมดาเลย อืม
ว่ามันใส่ด้วยกันได้ไหม
มันเบานะมันเบา
ตอนแรกตัวเฮามาซื้อโทรศัพท์ครับ พี่น้องเอ้ย
ไปอยากไปไปแล้วไปอีกไปแล้วไปอีก
เออ
หนูไปพี่พี่ไป
เจ้า
อายเพิ่น
เจ้าของ
บอคอยคอยอยากอยากได้
เจ้าของความจริงเพิ่น
ไม่ มันมีมันมีความคิดอยากได้ซิมดีแทคไว้อยู่ไง เพราะว่า
อืม
บางบางวันอ่ะ ทรูตาย
อืม
อ่า AIS ตาย
อืม
ดีแทคเขาโหลดจวดจวดแม่กูก็มีเงินอยู่นะกูคือบ่ซื้อว่าคืนในใจฮะ
อืม เนี่ย
ลูกค้าทักมาอีกแล้วจัดส่งฟรีไหมคะว่าซั่น
นี่
คุณน่ะ แคปจอพร้อมเรียบร้อยเบิ่งในไลน์ไอ้การใช้ค่
นั่นน่ะ เพิ่นน่ะโอ้
ขอบพระคุณนะคะ
อย่ามาดูเลย
เขาล่อใส่เราเดะ
บ่แม่นอย่ามาดูเลยเขาเจ้าเมื่อยเขาเจ้าสิเมื่อย
บ่แม่นเรามาดู๋บ่ได้เดะ เขาล่อใส่เราขายของช่วยเขา แถมมาเลี้ยงกาแฟเขาอีก
บ่
ที่สำคัญ
กูเจ็บกูเจ็บปวดหม้องนี่ล่ะ
อา
ใส่แก้วเอามาแหน่
บ่แม่น บ่แม่นว่าเรามาเราสิได้กินน้ำตอนแรกเราว่าสิแล่นออกไปซื้อข้างนอกเพิ่นว่า เอ้าบ่ซื้อให้หนูนำติเพิ่นว่า
ที่แรกให้ไป200 มันสิพอ
อา
Amazon อยากแดก
เอ้า
Amazon นี่
เออ หมู่เรากิน
กาแฟโบราณก็กินบ่เป็น
หมู่เรากินกาแฟโบราณ
ไอ้มันก็ได้สิไปซื้อยกล้ออยู่นี่
นั่น
เออ กาแฟยกล้อแหม
ไปเลย ไปเลยว่าจะฝากไป
หน้าหน้าตาเหมาะกับกาแฟคลองถม
เออ
เลือกกิน Amazon
มาบอกเราว่าสองร้อยบ่พอว่าซั้น
เลิก
มันชื่อหยังก็ไอ้ฟางบ่
ไอ้ฟะฟางค่ะ
ฟาง ลูกเธอจักขวบล่ะ โอ้มาตอนนั้นท้องใหญ่เนี่ยจนมันเปลี่ยนผัวสามคนเหรอ
พี่น้องครับ
อุ๊ยผัวเดียวแต่
เอาแล้ว
เดี๋ยวเพื่อแบบได้เข้าไปนี่ เพื่อได้ผัวเพิ่มอีกเด้แม่นบ่
จากที่หลอกเรากลายเป็นหลอกตัวเองครับ เขาหลอกตัวเองมานะครับนี่ครับ
บ่แต่แต่ว่าเครื่องนี้มันเบานะ
เบาสิ แต่ว่าแบตมันจะมันจะบรรจุได้น้อยกว่า
ง่ายเยอะค่ะ
เยอะเหรอ
อ๋อเยอะเลอะ
เยอะอยู่ค่ะ
อ้าวทำไมมันได้เยอะกว่า
เท่ากับ Pro Max เลยเหรอ
Pro Max เลย
อ๋อ
อ๋อเหรอ
พี่ก็ว่ารุ่นนี้
มันสองกล้อง
มันสองกล้องไง
อ๋อโอ้ไม่เกี่ยวกันหรอก มันเกี่ยวกันไหมสองกล้องกับสามกล้อง
เกี่ยวดิ
แต่ว่าถ้าสองถ้าสามถ้าสามกล้องเลนส์วายพวก
มุมลึก
มันจะกว้างกว่า
เลนส์มันจะได้เยอะกว่า
มันมุมลึก
ไม่เป็นไรเรา
ใช่
อืม
ถ่ายแค่ ไม่ได้ถ่ายมุม
ก็เหมือนกับกล้องนี้แหละ11เนี่ย มันได้แค่มุม
เอาขึ้นโหลดตัว
ธรรมดา
ธรรมดา
Apple ID เอาสิ่งใช้กันไปเลยเนาะค่ะ
เออเฮ็ดโหลด
แม่นซิ่งซิ่งซิ่ง YouTube ให้เรานำ
เฮ็ด YouTube ให้พ่อกูจำบ่ได้กูจดอย่างเดียวแล้ว
เอาแม่นค่ะเอา Apple มาดิ ID มาให้กู
นี่รหัสรหัส YouTube
มื้อนี้ก็ขอบคุณ
เอา Apple ID เดี๋ยววันนี้กับอันนี้บอก
บ่
อันไหน Apple ID
เบิ่งในนี้ได้บ่
ต้องขอบคุณอ้ายกรรชัยนะครับ ที่พามา
นั่นน่ะ
รหัสผ่านเดี๋ยววันนี้ เอาใส่ป้าใส่โฟนสาม
รหัส
รหัสผ่านก็รหัสผ่านเจ้าตั้งเองแหม
สี่เครื่อง รหัส รหัสผ่าน Apple ID เหมีย
บ่รู้
โอ้
รหัสผ่านก็ส่งมาให้
มีมีมีอยู่เขาส่งมาให้มือว่านั่น
ไม่ใช่รหัส Apple ID
สอง
อะไม่ใช่
สองห้าสี่หกสองห้าสี่หก
นี่ค่ะ
F
มันจะเป็นแบบ
มันจะเป็นแบบนี้
อ๋อสองห้าสี่
เออ สองห้าสี่หกสองห้าสี่หก F เนี่ยโอ้ไปบอกใช้คลิปแล้ว
นี่นะ เออ
ขอโทษขออภัย
เนาะตั้งใหม่บ่ได้ติ
เดี๋ยวคนเฮ็ดให้ก็ได้
อืมเฮ็ดให้โลด
เชื่อมกันคือสามเครื่อง
เฮ็ดเฮ็ดโลด เพราะว่าจั่งใดเราก็เอามาขายให้หมดโตคือเก่า
เขาฮู้เบิดนี่เขาล็อกเครื่องเราไว้เด้
อุ๊ยบ่ได้ไป
โอ้ยให้มันเฮ็ดโลด กูบ่ได้เฮ็ดหยังดอกกูถ่ายแต่ YouTube ซื่อๆ
อา
มาสิว่าบัดนี้ว่าโทรศัพท์เพิ่นห่างมาสิว่าหลานเฮ็ดให้ได้บัดนี้
โอ้กูโพสต์ด่าเลยจ้ะกูละอี
เออ
มาสิว่า
ฝน
เอาแบบไหนคะ
กูโทรหาอีฝนก่อนเลย
พูดว่าเครื่องกูติมาสิว่า
มีสีดำบ่
สีดำก็ประมาณนี้แต่ว่า
มึงลองหาแม่มึงหยังกูมาล่ะ
มันหนาโพด
เดี๋ยวเราโหลด
เจเจเมียกูก็ด่ามาแล้วเด้อบ่ย้านเด้
มันหนา เอาแบบใสไหมคะ
เออนี่ นี่เอานี่ก็ได้
เดี๋ยวได้หนูสิ
เนี้ย
เอาสำบ่ได้อันนี้เอาหนูให้สมัครเองเอ้ยหนู
อันนี้เป็นกำมะหยี่นะ
ก็มายีแล้วก็อันนี้มันสามารถ
ให้อันนั้นตั้งเองเลยก็ได้จ้ะ
คอยเฮ็ดบ่
ชาร์จ
ถ้าขาด
เป็น
เออ
ไม่ตั้งเอาเฉยๆโอเค
ไปตั้งให้คอยลงคอยเฮ็ดบ่เป็น
แถมแม่นบ่นี่
เอาของร้านเลยเนาะ
เออเอาของร้านโลด
แถมค่ะ
รหัสล็อกหน้าจอ
สองห้าหนึ่งแปดแปดแปด
ถ้ามาแถมหนูสิแถมให้
เออ
ตัวอันนี้แถมวะเนี่ยถ้าพี่
แถมซะ
แถมค่ะ เอาไปเลยค่ะ
เออเออเฮาเฮาไลฟ์สด
บอกจนปากเปียกอืม
จนน้ำลายเฮาแห้งหมดแล้วยัง
เอาสิบห้าพัดมาให้พนักงาน
สิบ่แถมอยู่ เบิ่งแหน่ทั้งคุณน่ะตอบแชตไหวบ่ทั้งคุณน่ะ
เออ เป็นลมเลยเจมส์แล้ว
เป็นลมบ่ล่ะ ตอบแชตจนเป็นลมบ่นั่นน่ะ
เป็นร่มค่ะ
เอ อ
พร้อมค่ะ มาเลยจ้ะ
เออ
เยอะไหม
เยอะมากมาจาก
เยอะมาก
เยอะกำลังกำลังทยอยตอบ
FC อะไรมาจาก FC พลังเงียบ
ไม่เขาดูย้อนหลังด้วยนะ
ใช่แล้วก็ แมน
อืม
เขาดูดูย้อนหลังด้วย
เอาถ้าเจเหมียวขายไปได้10เครื่องนี่มื้อนี้เอา
ยังว่ามันคือคืนเครื่องนี่
ติดซิมหรือยัง
ไม่เป็นไร
ซิมแล้วคะพี่ซิมยาย
ไม่มันขึ้นว่า อันนั้นใช้ไง
มันจะซิงค์ใส่กัน
ซิมแล้วคะ
ซิมเครื่องนี้
ซิมเครื่องนี้
บัดนี้รหัส ID ก็ต้องมาถามเธอบ่
เดี๋ยวคนจะเขียนให้
เออเขียนเขียน
ห้ามีกู
คืออันนี้ไม่ไม่เกี่ยวกับหมูเลยใช่ไหม เพราะสามเครื่องมันจะลิงก์กันไง
ใช่ เดี๋ยวหนูสิปิด ปิดอันนั้นให้ปิดอันพวกซุมรายชื่อพวกซุมอันรูปภาพแหมบ่ให้มันรวมกันเบิด
อืมอืมอืมอ่าอ่าโอเคโอเคอะคืออันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไปเลย
แมน
ใช่
ใช่ อันนี้เครื่องฟรี
เพื่อเอาไปให้กิ๊กให้หยังเนาะ
โอ้ย
ที่เหนียวผากมึง
ถึงใจ ไอ้ไอ้ถามแน่ว่าเฮาน้ำลายแห้งหมดแล้วเฮาได้กินหยังไง
อุ้ยกินน้ำค่ะ
พ่น น้ำในห้องน้ำพ่นไปกิน
เย้
ฮะ
เพิ่นอยากกินน้ำ เอาอีหยังค่ะแม่ซ่อนอีกบ่
น้ำ
บ่แล้ว
น้ำในห้อง
สิกินอีหยังเนอกบัดนี้
โอ้ตื่นเต้นได้โทรศัพท์ใหม่
เอาเคสอยู่ไหน
เหมือนเหมือนกับคนไม่เคยซื้อตัวตื่นเต้นโทรศัพท์ใหม่
จะไปเอาฝั่งน้ำให้ ไม่ใส่กับ
เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สำนี้อย่าลืมอย่าพลาดครับของกลุ่มเด้อพี่น้องเด้อกลุ่มปิดนะครับมีอีกแล้วครับพี่น้องครับ โป้เหมาเหมาเก้าวันเลยนะครับ โป้ฝังลูกนิมิตครับพี่น้องครับ
ผู้ใดไปหลอก
บัตรราคา
ผู้ใด
999 บาทครับหรือว่าโป้เหมาเหมาสามมือนะครับ บัตรราคา 333 บาทครับเพื่อว่าผู้ใดสิซื้อโป้เหมามือต่อมือครับ
ถ่ายคลิปสองมือก็ได้หรอ เนาะ ถ่ายคลิปสามมือก็ได้หรอ
อ่าบัตรราคา 119 บาท หรือ109บาทนี่นะถ้าจำบ่ผิด แต่ถ้ามีศิลปินรับเชิญครับ บัตรเหมาเหมา 129 บาทครับต่อวันนะครับ ผู้ใดอยากซื้ออยากเบิ่งบ่เบิ่งหรือว่าแต่มาเบิ่งย้อนหลังก็ซื้อเหมาโลดนะครับ พี่น้อง 9 วันไปเลยนะครับ919 บาท ตกมือละ111 บาทเองครับพี่น้องครับ ฝากพี่น้อง เตรียมชมแชร์เชียร์นำผาชนะใดใจดำครับพี่น้องครับ เอาคลิปนี้ฝากไว้สำนี้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ